จังหวะชีวิตจะรุ่งหรือร่วง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูจังหวะชีวิตกันนะคะ ว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะที่ชีวิตรุ่งเรือง หรือจังหวะชีวิตที่ช่วงชะตาตก หรือร่วงลงนั่นเอง หรือในช่วงนั้นมีภาวะอุปสรรคปัญหา เราจะได้เรียนรู้ไว้ก่อนเพื่อป้องกันและแก้ไขหรือเป็นการวางแผนชีวิต พี่บีจะดูในสองส่วนก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกก็คือหนึ่งในส่วนของเส้นชีวิตก็คือเส้นนี้เส้นชีวิต และก็เส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนา จังหวะไหนนะคะที่รุ่งโรจน์มักจะมีเส้นที่พุ่งขึ้นไป เส้นนี้นะอ่ะเป็นเส้นชีวิตปื๊ดมานี่ จังหวะไหนนะคะที่มีเส้นที่พุ่งขึ้นไป แบบนี้จะสั้นหรือยาวก็ได้นะคะ ถ้ายิ่งยาวยิ่งดี ยิ่งยาวจรดเส้นใจนี้ก็คือประสบความสำเร็จได้เลย หรืออาจจะเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้ก็ได้ แล้วในระหว่างเส้นชีวิตเหล่านี้ไม่มีเกาะไม่มีอุปสรรคใดๆ เส้นวาสนาก็เช่นกัน เส้นวาสนาก็ไม่มีเกาะใดๆแบบนี้ขึ้นไป แสดงว่านะคะ จังหวะชีวิตเราก็เทียบวัดจังหวะชีวิตเอา เทียบกับเส้นชีวิตเอา ขึ้นช่วงไหน ก็ดูจังหวะชีวิตว่าเราอยู่ที่อายุเท่าไหร่ ขออนุญาตใช้ดวงครูมือนี้นะคะ พอเขียนเส้นชีวิตไว้แล้วก็วัดวัดอายุไว้แล้วนะคะ สำหรับเส้นวาสนาการวัดอายุนะคะ เส้นวาสนาการวัดอายุอ่ะ สมมตินะขึ้นไปนี่นะ เส้นสีแดงเป็นเส้นวาสนานะคะ เราจะวัดเส้นนะคะ ตรงที่ตัดกับเส้นสมองตรงเนี้ยสามสิบนะคะ ตรงกลางนี้สามสิบห้า จะโหลดเส้นใจตรงนี้สี่สิบ แล้วขึ้นไปนี้สมมติขึ้นไปนี้ อันนี้เจ็ดสิบ ก็จะเป็นห้าหกเจ็ดนี่นะคะ แล้วกึ่งกลางนี้ก็จะเป็นสิบห้าปี สิบห้าปี เราก็ดูเลยว่าถ้าเส้นวาสนาช่วงไหนมีเกาะ หรือมีเกาะอุปสรรค เป็นเกาะช่วงไหนอ่ะสมมติมีเกาะ เกาะไม่ดีสมมติมีเกาะช่วงนี้ เกาะใหญ่ๆ แบบนี้ ก็จะมีอุปสรรคปัญหาระหว่าง สามสิบห้า สามสิบสี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือมีมีเส้นที่ตัดขวางแบบนี้นะคะ ก็เป็นจุดสังเกตว่าช่วงนั้นจะมีปัญหาและอุปสรรค เส้นชีวิตก็เช่นกันค่ะ เส้นชีวิตนะ ถ้ามีเกาะ หรือจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นการช่วงนั้นจะเป็นการหมุนเงิน หรืออาจจะเจ็บป่วยได้ หรือมีเกาะ เกาะแบบนี้อ่านะคะ หรือมีเส้นตัดออกไป แบบนี้จังหวะนั้นก็คืออุปสรรคนะคะ แล้วเราก็เทียบวัดอายุเอา แต่ถ้ามีเส้นตรงๆสวยๆ หรือเส้นวาสนาขึ้นตรงเลยสวยๆ ไม่มีเส้นตัดอุปสรรค นั่นหมายถึงช่วงจังหวะนั้นชีวิตเจริญรุ่งเรืองดี สามารถที่จะทำธุรกิจหรือลงทุนได้นะคะ แล้วจะมีเส้นชีวิตอีกแบบที่ต้องระมัดระวังนะคะ จังหวะเส้นชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ต้องระมัดระวังจะมีลักษณะว่าเป็นเส้นชีวิตที่ขาดจากกันแบบนี้ หรือเส้นหายไปเลยอ่ะ จางหายไปเลย ก็มีนะแบบหายไปเลยแบบนี้ค่ะ อ่า เหมือนหายไปนี่ จังหวะนี้ จังหวะนี้นะคะ หรือบางทีเขาจะขาดแบบขาดซ้อนๆ ขาดซ้อนๆ ต้อง ต้อง ต้องคอยสังเกตดูแต่คือขาดนะคะ ขาดซ้อน ต้องระมัดระวังอาจจะช่วงจังหวะอายุนี้ก็คือว่าระวังอุบัติเหตุ ระวังเรื่อง อ่า เรียกว่าดวงตก ช่วงนั้นห้ามทำธุรกิจหรือลงทุน ระวังสุขภาพ แต่บาง บางคนนะคะ ก็จะเกิดเส้นนี้นะ ขาดจริงแต่ว่าจะมีเส้นคุ้มครองเล็กๆเนี่ยค่ะ บางทีมองยากมากเลยเล็กๆ เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เขาเรียกคุ้มกันไว้ อ่า บางคนก็จะเจอแบบนี้ ก็คือยังมีบุญกุศลที่ว่าแม้กระทั่งเส้นขาดก็ยังมีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรียกว่าบุญกุศลคุ้มครองก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ บาง บางคนก็จางหาย ถ้าจางหายเนี่ยค่ะ จางหายก็จะเป็นในเรื่องของจังหวะนั้นน่ะ เป็นช่วงที่เรียกว่าดวงเราไม่ ไม่แข็งแรง ดวงไม่เข้มแข็งนะคะ ก็เรียกว่าอยู่ในฝ่าย ฝ่ายตั้งรับดีกว่า คอยระมัดระวัง แวดล้อมระวังภัย ใช้สติปัญญาคิดพิจารณาต่างๆนะคะ ระมัดระวังตัวนั่นเอง ในการทำกิจการการงานทุกสิ่งหรือการดำเนินชีวิต แต่ถ้าจังหวะเส้นชีวิตดีๆ จังหวะเส้นชีวิตดีๆเนี่ยค่ะ ลุยเลยนะคะ เนี่ยสมมติว่าตรงนี้ขึ้นตรงนี้ก็คือสามสิบฝ่าเนี่ยลุยได้เลยนะ กิจการงานใดก็แล้วแต่ลุยได้เลยนะคะ เราก็สามารถนำสิ่งเหล่านี้เป็นจุดสังเกตนะคะ เพื่อไว้วางแผนชีวิตค่ะ